กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส และท่านอาจารย์พีรวัฒน์สิริสานนท์ค่ะ สาธุค่ะ ขอสวัสดีพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ สวัสดีคุณปู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่า สวัสดีค่ะน้าเล็กสวัสดีค่ะคุณครูพี่จิ๊บจิ๊บสาธุค่ะ ค่ะเช้าเช้าเราก็มาพบกันนะคะ แล้วก็มารวมกันที่ศาลานะคะ เมื่อเช้า คุณปู่คุณย่าน้าเล็กก็ได้เจริญสติใช่ไหมคะ ได้นั่งเจริญสติภาวนานะคะ แล้วก็ได้ ทำวัดสวดมนต์กันแล้วนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกุศลร่วมกันนะคะ เราได้สะสมกุศลกันทุกเช้าเลยนะคะ ท่านอาจารย์ก็เมตตานะคะ ให้พวกเราเนี่ยได้ตั้งอยู่ในธรรมนะคะ ก็วันนี้คุณครูพิเชานะคะ ก็มา ทักทายนะคะ ปฏิสันถาร ท่านอาจารย์มอบหมายให้ มา แสดงธรรมนะคะ ให้ทุกคนที่สำนักนะคะ ได้ฟังธรรมกันสะสมกุศลกันนะคะ ก็ เผื่อแผ่ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันนะคะ เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ด้วยการ แชร์ให้ธรรมะเป็นทานนะคะ ก่อนอื่นครูพิเจ้าก็ สะสมกุศลก่อนนะคะ ให้ธรรมะเป็นทาน เพื่อที่กัลยาณมิตรของเรานะคะ ที่ติดตามอยู่ติดตามเฟซท่านอาจารย์ธัญรัตน์อยู่ก็จะได้ ฟังธรรมะไปพร้อมๆกันกับพวกเราที่อยู่ที่ศูนย์นี้นะคะ เราก็ให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวงนะคะ เพราะว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็น สัจจะความจริงนะคะ เป็นคำพูดที่นำออกจากภพนะคะ ออกจากวัฏสงสาร ก็แชร์ให้ <coughs> กัลยาณมิตรของเรานะคะ จะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ ท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาจากพระไตรปิฎกนะคะนำมา ทำเป็นหลักสูตรเรียน ปีหนึ่งปีสองปีสามนะคะ มีปีสี่ด้วย ทุกท่านได้ยินได้ฟังแล้วก็จะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะคะ เพื่อนำตนออกจากทุกข์ เจ้าก็ได้ให้ธรรมะเป็นทานเรียบร้อยแล้วนะคะ อิ่มอกอิ่มใจกันนะคะ ได้การให้ธรรมะเป็นทาน ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูพี่เจ้าก็มี ธรรม นะคะมีธรรมมาฝากทุกท่าน ในหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้น ภาคที่สองโดยบัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะวันนี้ก็จะเป็นหมวด สารานิยธรรมหกอย่างนะคะวันนี้ข้อที่หกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง พระสูตรกันนะคะฟังพุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้าสะสมกุศลในการฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเราเนี่ยกระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ได้นะคะ จากพระไตรปิฎกฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่สิบเอ็ด สุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรค หน้าที่สองร้อยเจ็ดถึงสองร้อยยี่สิบข้อที่สามร้อยสี่ถึงสามร้อยยี่สิบห้าหมวดหกปาสาทิกสูตรดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายธรรมมีประเภทละหกละหก ที่พระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ทรงเห็นเป็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสไว้โดยชอบแล้วมีอยู่แล พวกเราทั้งหมดด้วยกันพึงสังคายนาไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้น การที่พรหมจรรย์นี้จะพึงยั่งยืนตั้งอยู่นานนั้นพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมากเพื่อความสุขแก่ชนมากเพื่อความอนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้อที่หกดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งประเสริฐเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ย่อมนำออกเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบแก่ผู้กระทำทิฏฐินั้นภิกษุเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เสมอกันโดยทิฏฐิในทิฏฐิเห็นปานดังนั้น กับเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลังอยู่ธรรมข้อนี้ก็เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึง เป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่รักเป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่เคารพเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์เพื่อความไม่วิวาทเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สาธุ นี่นะคะ ธรรมของพระองค์เนี่ย เป็น เป็นธรรมที่ เป็นธรรมที่เพื่อความยั่งยืนใช่ไหมคะเพื่อความตั้งอยู่นานเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ เป็นประโยชน์สุขแก่มหาชนนะคะทั้งเทวดาและมนุษย์เนี่ยค่ะพระองค์แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล พวกเราก็ต้องช่วยกันนะคะ สืบทอดรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยการศึกษา แล้วก็ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ เป็นธรรมที่เป็นฝ่าย ฝักฝ่ายข้างเจริญนะคะทำให้พวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่มีความเจริญในธรรมไม่มีความเสื่อมนะคะ ได้ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้า ตอนเนี้ย พวกเรายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะก็ฟังไป แล้วก็ทรงจำไปเรื่อยๆนะคะ ถึงวันที่ ที่วันที่เราใกล้จะตายนั่นแหละค่ะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะมีอุปการะแก่เรา ขนาด ขนาดสัตว์เดรัจฉานน่ะ ได้ยินได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยังพ้นจากความตายได้เลยที่เขาจะตายแล้วเขา เขาจะตกไปในอบายใช่ไหมคะแต่เพราะว่าเขาได้ยินได้ฟังธรรมเนี่ย เขาก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติได้ เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัจจะความจริง ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหนก็เป็นความจริงอยู่เสมอ พวกเราจึงต้อง ทรงจำคำสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัตินะคะถ้าเราไม่เรียนเราจะรู้ไหมคะว่าขณะเนี้ยบาปหรือบุญเกิดขึ้นในจิต
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหมคะ อย่างง่วงนอนเนี่ยเป็นบุญหรือเป็นบาปคะพี่จิ๊บ
เป็นบาปค่ะ
ค่ะ คุณครูพี่จิ๊บนะคะถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเราต้องมาเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
อย่างวันนี้คุณครูพี่ชอบก็นำข้อที่หกนะคะใน สารานิยธรรมนะคะหกอย่างข้อสุดท้ายนะคะ ที่พระองค์ตรัสนะคะ ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งประเสริฐเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ย่อมนำออกนะคะ ย่อมนำออกเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ แก่ผู้กระทำทิฏฐินั้นภิกษุเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เสมอกันโดยทิฏฐิในทิฏฐิเห็นปานดังนั้นกับเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลังอยู่ ธรรมข้อนี้ก็เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงเป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่รักเป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่เคารพเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์เพื่อความไม่วิวาทเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทิฏฐิเนี่ยทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่ง ทิฏฐิคืออะไรคะคุณครูพี่จิ๊บ
ความเห็นถูกค่ะ
ทิฏฐิก็คือความเห็นนะคะ
ค่ะ
ความเห็นที่ถูกต้องก็คือ เห็น ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นยังไงเห็นสัจจะความจริงใช่ไหมคะเห็นธรรมเห็นธรรมชาติเนี่ยตามความเป็นจริงอย่างพอเรามีสตินึกมาที่กายใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะก็คือเห็นถูกต้องเห็นกายเนี่ยค่ะเห็นกายก็คือเห็นธรรมชาติก็คือ เห็นรูปที่ มันเสื่อมสิ้นสลายไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือการเห็นเห็นที่ถูกต้อง เห็นอย่างประเสริฐเห็นอย่างประเสริฐก็คือ เห็นแล้ว สามารถที่จะ ออกจากทุกข์ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าร่างกายเนี่ยก็คือทุกข์ใช่ไหมคะ การที่ได้มีอัตภาพร่างกายเนี่ยก็คือ ได้สิ่งที่เป็นทุกข์เพราะว่า ของที่มันต้องเสื่อมต้องสลายใช่ไหมคะมันต้องแตกทำลายไป ถ้าเราเห็นสัจจะความจริงเนี่ยว่าร่างกายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ มันแตกทำลายได้มันสลายได้ เราก็จะคลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายได้ใช่ไหมคะก็จึงชื่อว่าเห็นอย่างประเสริฐ เป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ พอเราเห็นความจริงว่าร่างกายเนี้ยมันเสื่อมสิ้นสลายได้เราก็จะไม่ยึดใช่ไหมคะเราไม่ยึดในตัวทุกข์เนี้ยค่ะร่างกายที่มันเน่ามันเปื่อยนี่แหละค่ะ ถ้าเรารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วเราก็จะออกจากทุกข์ได้ เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบเองนะคะเพราะว่ามีปัญญาใช่ไหมคะ เพราะว่ามีสตินึกมาที่กายก็จะเกิดปัญญาใช่ไหมคะมีสัมปชัญญะมีปัญญาเห็นกายในขณะนั้นนะคะ เห็นความจริงของรูปขันธ์ร่างกายนี้ว่าร่างกายเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าร่างกายเนี่ยมันเสื่อมสิ้นสลายได้รูปเนี่ย มันมีหน้าที่เสื่อมมีหน้าที่สลาย นะคะแก่ผู้กระทำทิฏฐินั้นเห็นไหมคะก็คือเราทำความเห็นที่ถูกต้องใช่ไหมคะก็คือพระองค์ให้มีสตินึกที่กายนะคะ ถ้าเรามีจิตส่งออกใช่ไหมคะ ไปที่อื่นเนี่ย เราก็จะเกิดทุกข์ใช่ไหมคะเพราะว่าบาปอกุศลเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตได้แต่ถ้าเรามีสตินึกมาที่กายมีสัมปชัญญะอยู่ขณะนั้นน่ะเห็นกายเป็นปัจจุบันบาปก็เข้ามาในจิตไม่ได้ ถ้าเราเพลิดเพลินนะคะเราเพลินใน ในเวทนาในสัญญาในสังขารเนี่ย เราก็จะมีภพชาติอีกแต่ถ้าเรามีสตินึกมาที่กายมีสัมปชัญญะ มีความรู้สึกตัวอยู่ในขณะนั้นนะคะเห็นกายเป็นปัจจุบันแล้วก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่าเนี่ยคือรูปรูปเนี้ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป เราก็พิจารณาร่างกายอยู่แบบนี้นะคะมีสตินึกซ้ำๆให้ทุกท่านลองนึกสิคะเรามีสตินึกมาที่หน้าผากสิคะ มีความรู้สึกไหมคะ นึกมาที่กายมีความรู้สึกมีสัมปชัญญะอยู่ขณะนั้นนะคะปัญญาเกิดเห็นกายไหมคะรู้ไหมคะว่ามีร่างกาย
รู้ค่ะ
รู้ใช่ไหมคะในขณะนี้เป็นปัจจุบันอารมณ์นะคะมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวอยู่เป็นปัจจุบันเนี่ยเห็นกายเป็นปัจจุบันในขณะนี้ได้คิดถึงสิ่งอื่นไหมคะ
ไม่ได้คิด
ไม่คิดถึงนะคะคิดถึงกายอยู่นึกถึงกายอยู่นะคะ มีสตินึกมาที่กายมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวอยู่เห็นกายเป็นปัจจุบันเนี่ยค่ะ เนี่ยรูปเนี้ยพระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป ก็มีสตินึกมาซ้ำๆเนี่ยค่ะชื่อว่ามีความเห็นที่ถูกต้องคือคือเห็นสัจจะความจริงว่า รูปขันธ์ร่างกายเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป เรากำลังน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติอยู่กระทำทิฏฐิให้ถูกนะคะทำทิฏฐิ อย่างประเสริฐค่ะซึ่งประเสริฐเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์เห็นไหมคะ การที่เราเห็นถูกเนี่ยค่ะก็คือมีสตินึกมาที่กาย เห็นกายเป็นปัจจุบันขณะนี้ค่ะ เป็นการที่จะนำออกจากทุกข์ได้เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบเนี่ยด้วยปัญญาใช่ไหมคะเราก็ต้องมีปัญญาเห็น ทำตามความเป็นจริง แก่ผู้กระทำทิฏฐินั้นก็คือเราเนี่ยเป็นผู้ที่กระทำใช่ไหมคะนึกถึงกายก็คือเนี่ยคือการกระทำก็คือนึกมีสตินึกมาที่กายขณะเนี้ยเรากำลัง ทำสติ ตอนนี้ยังเป็นเราอยู่ใช่ไหมคะก็คืออาศัยธรรมเนี่ยค่ะก็คือมีสตินึกมาที่กายมีสัมปชัญญะในขณะนั้นแหละค่ะ เราก็ไม่ไม่ยึดกายใช่ไหมคะเพราะว่าเรา มนสิการ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า ร่างกายเนี่ยเป็นรูปใช่ไหมคะรูปเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายได้ ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่อย่างนี้ ภิกษุเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เสมอกันโดยทิฏฐิเห็นปานดังนั้นกับเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะกับคนที่อยู่ร่วมกันอย่างพวกเราเนี่ยค่ะเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกันใช่ไหมคะมีทิฏฐิอันเดียวกันก็คือเป็นผู้ที่มีสติอยู่ที่กายในขณะนี้นะคะมีสตินึกมาที่กายมีสัมปชัญญะอยู่ เห็นกายเป็นปัจจุบันขณะนี้ มนสิการว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป ธรรมข้อนี้ก็เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงเป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่รักเป็นเครื่องกระทำให้เป็นที่เคารพเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์เพื่อความไม่วิวาทเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเห็นไหมคะ ถ้าเรามีทิฏฐิอันเดียวกัน คือเห็นตามความเป็นจริงว่ารูปนี้มันมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไปมันไม่ใช่เราใช่ไหมคะเราเชื่อตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเพราะว่าเราโอปนยิโกใช่ไหมคะน้อมเข้ามาใส่ตน ในขณะนี้เรามีสติใช่ไหมคะสตินึกแล้วก็ดับไม่สามารถที่จะให้มันตั้งอยู่นานได้ใช่ไหมคะไม่สามารถที่จะยึดเอาได้ สัมปชัญญะเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับก็ต้องนึกใหม่ก็จึงจะมีสัมปชัญญะใหม่ กายเนี้ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสขณะเนี้ยถึงแม้ว่าร่างกายนี้ยังจะตั้งอยู่แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่ารูปเนี้ยเขามีหน้าที่แค่เสื่อมสิ้นสลายไปไม่สามารถที่จะยึดมาเป็นของเราได้เนี่ยค่ะ แม้แต่ตัวเราเนี่ยก็ยังสลายได้บุคคลอื่นภายนอกเพื่อนสหพรหมจารีของเราเนี่ย ก็มีรูปเหมือนกันกับเรานี่แหละรูปของเขาก็สลายได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เมื่อเราเห็นอย่างนั้นว่าขนาดร่างกายนี้ยังไม่ใช่เราของบุคคลอื่นก็ไม่ใช่ของเขาก็สลายได้จะมีการวิวาทกันไหมคะ เพราะว่า มันสลายใช่ไหมคะก็คืออยู่ก็เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันใช่ไหมคะ เขาก็เกิดเราก็เกิดเขาก็แก่เราก็แก่ เขาเจ็บเราก็เจ็บใช่ไหมคะเขาตายเราก็ตายเหมือนกัน เนี่ยเพื่อความไม่วิวาทเพื่อความพร้อมเพรียงเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีทิฏฐิอันเดียวกันมีความเห็นเหมือนกัน เพราะว่า เรา มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า สมเด็จพ่อองค์เดียวกันใช่ไหมคะเรากำลังน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นผู้ที่มีสติไม่ประมาทไม่เผลอเลอมีสติอยู่ที่กาย นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่ารูปเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป เนี่ยก็พิจารณาอยู่แบบนี้เป็นผู้ที่มีสติมีสัมปชัญญะ ใช้ธรรมวิจยะพิจารณาร่างกายว่า รูปขันธ์ร่างกายเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไปทั้งภายในทั้งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นของรูปขันธ์ร่างกายของเราเองซึ่งเป็นภายในใช่ไหมคะ ของบุคคลอื่นภายนอกก็เหมือนกันเสมอกันโดยความเป็นธาตุ ก็คือมีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายได้ เราจะยึดมั่นถือมั่นอะไรเนี่ยค่ะ ก็จึงทำให้เป็นธรรมที่ไม่วิวาท เพื่อความพร้อมเพรียง เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เราอย่ามัวเพลิดเพลินในโลกนี้ เพราะว่าทุกอย่างเป็นแค่สิ่งสมมติ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรยั่งยืน เราต้องรีบมากระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ก็คือน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติ สิ่งต่างๆในโลกเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่เสื่อมสิ้นสลายได้ใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่สมมติ เป็นของที่ ใช้ชั่วคราวเนี่ย การที่เราได้มาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติปฏิบัติเนี่ย ก็เพื่อที่จะกระทำที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ นำตนออกจากทุกข์ เราจะได้เห็นสัจจะความเป็นจริงว่าทุกอย่างเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ได้ตั้งอยู่นาน มีสติอยู่ที่กาย นึกถึงกายขณะเนี้ยเป็นปัจจุบัน เห็นกายเป็นปัจจุบัน จิตไม่ส่งออกไปที่อื่น ก็มนสิการว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปนี้ มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป มีสตินึกอีกนะคะ นึกซ้ำๆ นึกแล้วก็ดับ ต้องนึกใหม่ ต้องมีความเพียรที่จะนึกถึงกายซ้ำๆ ถ้าเรานึกได้บ่อย ทุกข์ก็ดับได้บ่อย แต่ถ้าเราไม่นึก สติก็จะไม่อยู่ที่กาย บาปก็จะเข้ามาในจิตนะคะ ก็จะทำให้เรามีภพมีชาติอีก ก็ต้องเกิดมา มีรูปขันธ์ร่างกายที่เป็นทุกข์แบบนี้อีก ก็ต้องวนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้ ขณะนี้เราได้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว หนทางที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ได้เนี่ย เราก็ต้องน้อมมาประพฤติปฏิบัตินะคะ มีสตินึกมาที่กาย เห็นกายอยู่เป็นปัจจุบันนะคะ มีสัมปชัญญะอยู่ มนสิการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่า พระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป มีสตินึกมาที่กาย มนสิการ พระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป เห็นสภาพธรรมตามความเป็นจริงในขณะนี้ว่า รูปเนี้ยไม่ได้รู้เรื่องอะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป มีสตินึกซ้ำๆนึกมาที่กาย พระพุทธเจ้าตรัสว่ารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป นึกซ้ำๆนะคะ มีสตินึกที่กาย เป็นไงคะทุกท่านทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ มีสตินึกมาที่กาย แล้วก็มนสิการว่า รูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่ารูปนี้มีหน้าที่เสื่อมสิ้นสลายไป เราก็ทำแบบนี้ซ้ำๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ นำตนออกจากทุกข์ได้ เราจะไม่เพลิดเพลินอยู่ในโลกนะคะ เพราะว่ามันทุกข์ใช่ไหมคะ การที่มีรูปขันธ์ร่างกายนี้ เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็เป็นนู่นนี่นั่น ตามเหตุปัจจัย ตามวิบากที่ เราได้กระทำไว้ใช่ไหมคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยคือกรรมเก่า เราทำกระทำกรรมใดไว้ เราก็ต้องได้รับกรรมนั้น แต่หนทางที่จะทำให้เราสิ้นกรรมเนี่ย พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกเอาไว้แล้ว แค่เราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติทำตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะคะ ก็ท่านใดที่ สนใจนะคะ อยากจะเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ สามารถที่จะ สมัครนะคะ เป็นนักเรียนครูวิปัสสนาสมาธินะคะ เพื่อเรียนพุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้า เราจะได้รู้ว่า พระพุทธองค์ตรัสอะไรไว้บ้างใช่ไหมคะ คุณครูพี่จิ๊บ ถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้ว่าขณะนี้อะไรเกิดขึ้นในจิตเราใช่ไหมคะ ไม่ว่าบาปหรือบุญเกิดขึ้นในจิตเนี่ยค่ะ สภาวะธรรม พระองค์ตรัสรู้ สัจจะความจริงนั้นนะคะ แล้ว พระองค์ จำแนกแจกแจงแต่งตั้งเปิดเผยนะคะ กระทำให้ง่ายเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมา เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะคะ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ร่วมบูชาธรรม หนังสือหรือว่าวิทยุเสียงธรรมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะคะ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว คุณครูพี่เจ้าก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ได้พ้นจากทุกข์ ได้เข้าถึงอมตะคือมรรคผลนิพพาน ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า และน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตามเหตุอันสมควรนะคะ สาธุค่ะ